นกเขาชวา ผิดคิวครับทุกคน นกเยอะมาก แต่ไม่มีตัวเข้าเลยเดินหากินอย่างเดียวครับ เดินเต็มไปหมดเลย เป็น10-20 ตัวครับ แต่ไม่มีตัวเข้ามาสู้เลย ไม่สนใจนกต่อเลยครับเดินหากินอย่างเดียว นี่ครับ สวยงาม เป็นครั้งแรกนะครับที่นกเขาชวา มาเหยียบนะครับ ก็ กำลังอยากเลี้ยงอยู่พอดี เดี๋ยวจะลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับ ตัวนี้ ลายสวยเลยครับ นกเขาชวาตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะ ที่ผมเห็นมา ที่อยู่ที่บ้านผมก็มีอยู่หลายคู่ที่เดินมาหากินหน้าบ้านบ่อยๆ แต่ มันจะไม่สวยอย่างนี้นะ มันจะออกตัวดำๆหน่อย โอเคครับ ก็ถือว่า ยังหมันอยู่นะครับ แข้งก็สวยดี หน้าตาก็หล่อเหลาเอาการครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ